สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Soundless นะครับวันนี้นะครับลูกค้าได้นำรถตู้มาให้เราเปลี่ยนยางกระดูกงูนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่ายางเดิมลูกค้าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับเห็นได้ชัดนะครับว่านวมมันจะแบนลงไปนะครับนี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ เหมือนว่ามันจะเสียอะไรด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูของจากทางร้านนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นยางจากทางร้านเรานะครับ นี่เลยนะครับเห็นได้ชัดนะครับว่านวมมันจะใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นนวมเดียวนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีรูด้วยนะครับอันนี้รูจะช่วยให้ปิดประตูได้สนิทขึ้นนะครับ มันจะระบายลมออกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นการทดสอบจากทางร้านนะครับอันนี้จะเป็นยาง ของลูกค้านะครับเดี๋ยวลองดึงกระดาษดูเลยนะครับ นี่นะครับเห็นได้ชัดนะครับว่าสามารถดึงกระดาษออกมาได้ง่ายๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูของจากทางร้านครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นการทดสอบจากทางร้านครับอันนี้จะเป็นยางจากทางร้านเรานะครับเดี๋ยวลองดึงดูเลยนะครับว่าเป็นไงนะครับ นี่นะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าไม่สามารถดึงออกมาได้ง่ายๆนะครับยางจากทางร้านเรานะครับเรารับประกันได้เลยนะครับว่าสามารถกันเสียงกันลมกันกลิ่นได้ดีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจจะมาเปลี่ยนยางกระดูกงูกับร้านเรานะครับร้านเราจะตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย1ซอย9นะครับหรือว่าสามารถติดต่อผ่านทาง Soundless ได้เลยนะครับ